เนื่องจากคลิปนี้ข้านั้นได้เจ็บคอแล้ว พากย์ทุกวัน ถ้าเสียงมันแปลกไปหรือว่าเบาเกินไปก็ขออภัยด้วย นี่คือบ้านพักเจ้านายของฉัน หืม ออร่าแหวกแนวดูไม่จืด ไม่เหมือนกับประเทศเราเลย ฮะ จักรพรรดิ ออร่านี่ อะไรกัน ลมนี่ทำให้ฉันรู้สึกดีมาก คุณคงโดนไอ้น้ำจากห้องซาวน่าหรือเปล่า สดชื่นจัง ฝ่าบาทท่านเห็นไหม แค่ความร้อนของโรงอาบน้ำก็ทำให้ท่านเป็นขนาดนี้ได้ ฉันบอกเลยว่าพลังนี้ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับท่าน คนอื่นดูถูกเราแน่ๆกลับกันเถอะ เอ๊ะ อะไรน่ะ ยาอายุวัฒนะขั้นสุดยอด ต้นผลไม้วิญญาณน้ำแข็ง ดอกบัวที่ภูเขาหลอมละลายซึ่งเกิดจากการมองเห็นของสวรรค์และโลก ฝ่าบาทอย่าเสียใจไป เรากลับบ้านกันเถอะ เจ้าสองคนหุบปาก แค่วัสดุดีกว่าของฉันนิดหน่อย ฉันผู้นี้ในด้านนิสัยใจคอและรูปลักษณ์ ฉันกล้าพูดเลยว่าฉันดีที่หนึ่ง ฉันเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายทุกคนในโลกใฝ่ฝัน ฉันรู้สึกเหมือนว่าท่านจะขายตัวเองแฮะ ยอดเยี่ยม สวัสดีเพื่อนจากแดนไกล ยินดีต้อนรับ โอ้ นั่นคือ คุณช่วยลูกหลานของฉันในตอนนั้นใช่ไหม ดูเหมือนว่าฉันเป็นหนี้บุญคุณคุณอยู่ งั้นเรามาคุยกันดีกว่า พวกเจ้ากำลังหาอะไรอยู่ ให้ฉันได้ตอบแทนหน่อยละกัน นั่นมันกระทิงดำขอบเขตเต๋า เขาใช้สัตว์ประหลาดตัวใหญ่แบบนี้ในการฝึกความแข็งแกร่งของแขนงั้นหรือ และพลังนี้สามารถบดขยี้ได้ทุกอย่าง ฝ่าบาท
ในปัจจุบันมีเบาะแสสำหรับภารกิจต่อไป และขอให้โฮสต์สำรวจด้วยตัวเอง
เฮ้ๆงานเข้าอีกแล้ว ภารกิจสุสานก็ยังไม่เสร็จ เป็นไปได้ไหมว่าคราวนี้มีงานสองอย่างพร้อมกัน พี่สาว นี่คือสุสานของเอลด้าหรือไม่ ใหญ่มาก พี่สาว คุณมีคำแนะนำของแผนที่เราควรเป็นกลุ่มแรกที่มาถึง เร็วเข้า โอเค เจ้าไม่เกรงใจคนมาก่อนอย่างข้าเลยงั้นหรือ สุสานยังไม่ถูกเปิด และเจ้าต้องการที่จะเข้าไปก่อนเรางั้นหรือ เจ้าไม่เห็นพวกเราอยู่ในสายตาเลยงั้นหรอ เอ๊ะ ไม่คิดว่าจะมีนิกายมากมายขนาดนี้ มีหลายนิกายมาถึงเร็วกว่าเรางั้นหรอ งั้นแผนที่นี้ก็ไร้ประโยชน์ หัวหน้านิกายจูชิไป ที่ใหญ่ที่สุดในโลก บอกฉันทีว่าเจ้ามาจากนิกายอะไร ฉันจะจัดอันดับให้เจ้า แต่อย่าลืมขอให้ผู้อาวุโสของเจ้าคุกเข่าลงและขอบคุณฉันในอนาคต มันคือใครกัน เรามาจากนิกายอะไร คุณก็ไม่มีสิทธิ์รู้ ทะนงตัวจังเลยนะ เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่านิกายอันดับหนึ่งของโลกคือนิกายของฉัน ตอนนี้นิกายทั่วโลกกำลังเฝ้าดูอยู่ที่นี่ ฉันต้องสอนบทเรียนให้เจ้าสักหน่อยแล้ว แฟนมา คุณคือคนรุ่นใหม่ที่แข็งแกร่งที่สุดในนิกายของฉัน ฆ่าพวกมันแสดงให้ทุกคนเห็นถึงความแข็งแกร่งของนิกายเรา ได้เลย ดูเหมือนว่าฉันต้องสอนบทเรียนให้เจ้าสักหน่อยแล้ว พี่ดูสิ มันคือพวกเขา เจ้าหัวขโมยนั่น ฉันจะแก้แค้นมัน อย่าไปนะ เรายังไม่รู้ระดับพลังของมันเลย เจ้าพวกนี้กล้าที่จะเมินฉันงั้นเหรอ นี่คือราคาสำหรับการเพิกเฉยต่อฉัน ขอเพียงให้ฉันได้ใช้มีดสังหารมันก่อน ฆ่าสุนัขผู้ต่ำต้อยอย่างพวกแก อะไรนะนี่คือสุดยอดเครื่องมือแห่งจิตวิญญาณมีดสังหารมังกร นี่คืออาวุธจิตวิญญาณในตำนาน การใช้สมบัติดังกล่าวก็เหมือนฆ่ามดโดยมีดอิโต้ ท้ายที่สุดฉันคือนิกายอันดับหนึ่งของโลก อาวุธนี้เป็นเพียงอาวุธมาตรฐานที่นิกายเรามอบให้เพียงเท่านั้น อันที่จริงนี่คืออาวุธที่ดีที่สุดในนิกายของเรา เพราะหลังจากที่ทุกนิกายทั่วโลกมารวมตัวกัน แน่นอนว่าพวกเขาต้องหาของมาอวดกันแน่นอน แฟนมาฆ่าพวกสวะพวกนี้เร็วเข้า ได้เลย ให้ตายเถอะเจ้าคนเมื่อคืนยังตามฉันอยู่อีกเหรอ ขี้เหนียวจังขอกินหน่อยไม่ได้เหรอ ไอ้สารเลวหมายความว่ายังไงแค่ขอกิน ฮึ่นี่มันนิกายขยะอะไรกันนี่ อาวุธคือท่อนไม้น่าสงสาร ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าตูบไปตายซะ สิ่งที่พวกเจ้ากินมันคือศักดิ์ศรีของฉัน เอื้อ ท่อนไม้นี่มันใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง พลังนี่น่าจะอยู่ในระดับของสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอด ให้มันรู้จักฉันซะบ้าง เฉิน พวกเขาแค่ขโมยของกินไปแค่นั้นทำเกินไปแล้ว พวกข้ากินแค่นิดเดียว ต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ เอ๊ะ มันไม่เป็นอะไร งั้นฉันขอคืนการโจมตีเมื่อกี้คืนให้แล้วกัน โอเวอร์ลอดกัน การโจมตีแบบตอนนั้น แต่นี่มันใหญ่มาก จอบนี่อะไรกันอีกแล้ว อาวุธดีแล้วไง ฉันมีร่างกายเสมือนเป็นเหล็ก ความเสียหายแค่นี้ไม่ต้องพูดถึงเลย นี่คืออะไรกัน โดนอีกแล้ว ที่จริงไอ้โล้นนี่มันอายุ8 ขวบนะครับ ทางจีนเขาเขียนมาอย่างนั้นผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเขียนมาผิดหรือยังไง <laughs>